ไม่ไปเลยลูกไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไปเลยอย่าเฝ้าอย่าแช่อย่าซึมอย่าทรงความรู้สึกอารมณ์จิตอะไร ออกไปสิ ออกจากตัวออกลูก ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มีไปเลยสิ ไม่มีขอบเขตไปเลยสิ กลับมาเฝ้าอีกแล้วกลับมาแช่มาเฝ้า สภาวะเฝ้าลักษณะเฝ้าจิต เฝ้าอะไรเล่า ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาออกไปสิ ออกจากตัวออกไปสิ ไม่มีขอบเขตไปเลยสิ การที่มันเข้ามาแช่มาทรงแต่ละครั้งเนี่ยในความรู้สึกในจิตเนี่ยนั่นแหละเรียกว่าทรงทุกข์ล่ะเรียกว่าขังทุกข์ล่ะ ปล่อยจนกระทั่งตัวปล่อยเองสิ แค่อะไรก็คาอยู่ตรงแค่ มัวแต่แค่นี้แค่นั้น แค่จิตแค่ในแค่นอกแค่อะไรว่าคาอยู่ตรงแค่ แค่จิตมันก็คาอยู่ตรงแค่จิตนั่นแหละ ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งออกไปสิ ไม่มีขอบเขตไปสิ ไปด้วยกันนั่นแหละไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนั่นแหละ แช่ความรู้สึกแช่จิตแช่สภาวะ ก็แคบอยู่แค่นั้นนะเหมือนกับอยู่ในกะลาแห่งความรู้สึกอยู่ในกะลาแห่งอารมณ์ อยู่ในกะลาแห่งสภาวะจิตสภาวะธรรมอะไรอยู่เล่า ออกจากตัวออกสิ ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละลูกจะได้คลายทิ้งคลาย มัวแต่อะไรในอะไรมันก็เหมือนกับอยู่ในกะลาอยู่นั่นแหละ อะไรในจิตอะไรในสภาวะอะไรในนิ่งอะไรในเฉย คือเหมือนกับอยู่ในกะลาสภาวะจิตสภาวะธรรมอยู่นั่นแหละ ทิ้งตัวทิ้งออกสิ ทิ้งตัวทิ้งออกสิ ออกจากตัวออกเองสิ แล้วก็ไปด้วยกันอย่างนั้นแหละไปด้วยกันกับทุกสภาพสภาวะนอกในก็ไปด้วยกันแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนั่นแหละ จะได้คลายช่วยหลุดช่วยกันไปตลอด ทั้งตัวมันเองและทั้งสรรพสิ่ง ตัวมันเองไม่หลุดช่วยตัวมันเองตัวมันเองไม่คลายช่วยตัวมันเองมัวแต่ตัวมันเองในตัวมันเองก็มัวแต่ตัวมันเองในตัวมันเองมันก็ตันอย่างนั้นน่ะในกะลาอย่างนั้นน่ะ มัวแต่ตัวมันเองในตัวมันเองก็ตันอยู่ในกะลาอย่างนั้นน่ะ มันไม่ได้คลายช่วยตัวมันเองมันไม่ทิ้งตัวทิ้งเองไม่สละตัวสละเอง สละตัวสละเองมันก็คลายช่วยตัวมันเองหลุดช่วยตัวมันเอง ทิ้งตัวทิ้งเองมันคลายช่วยตัวมันเองหลุดช่วยตัวมันเองแล้วก็พร้อมกันไปกับทุกอย่างมันก็นอกใน คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกัน ขยัน ดำริที่มันตรัสรู้กันในดำริเนี่ยก็ขยันดำริบ่อยๆ ประโยคที่มันตรัสรู้กันในประโยคประโยคที่มันล้างกันในประโยคเองก็ โลกขึ้นบ่อยๆดำริขึ้นบ่อยๆ ขยันนี่ขยันไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาอ่ะไม่เอาทั้งตัวเอาไม่เอาทั้งตัวไม่เอา
Grasping,
ขยันนี่
not grasping. Be diligent.
ขยันตรัสรู้ช่วยดิขยันคลายช่วยหลุดช่วย ขยันไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอาก็ขยันนี่สิ
One another. Be diligent.
ขยันไม่มันทั้งตัวไม่ตัวไม่มันทั้งตัวไม่ตัวไม่ไม่ก็ขยันหน่อย
Him not
พร้อมกันไปมันจะได้
everything.
ตัดช่วยพร้อมกันไป
So it can cut for everything.
ไม่ใช่ขยันแช่ ขยันอยู่แต่ในกะลา
Sink in your own emotions, but be in the bubble.
คับแคบ
Very narrow.
แค่อะไรมันก็คับแคบอยู่ตรงแค่
Focus to identify that is
สิ่งที่มันไม่มีขอบเขตมันแค่อะไรอยู่ก็
Beyond
แค่อะไรอยู่ก็แคบอยู่ตรงแค่
that was fine.
ขยันไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหม
Not both not
ที่มันติดไหมมาติดไม่ไหมมามันเยอะมาก ซ่อนอยู่น่ะ
to engage it is hidden.
นิสัยคับแคบมันติดไหมติดไม่ไหมมามันเยอะแยะมากเราขยันไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมขยันไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ขยันสละมันทั้งตัวสละตัวไม่สละ มันจะได้หลุดช่วยกัน คลายช่วยหลุดช่วยกันตลอด
Relax.
ทุกอย่างก็ไปด้วยกันแบบนี้แล้วไปด้วยกันแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกันนี่แหละทุกอย่าง
Grasping both grasping, not grasping.
มันจะได้คลายช่วยหลุดช่วยกันไป
That will be a release for one another.
พอนิ่งปั๊บก็ไปเข้ากะลาเลย
Cái rồi á thì vào
เอาสภาวะเป็นกะลาครอบ
Still,
là cái cọ rửa của trạng thái
ประธานอย่างนั้นแหละ
you are blocked.
bao phủ.
ขยันทิ้งตัว ทิ้งขยันไม่เอาตัวไม่เอาขยันสละมัน
Tâm tâm thì không lấy cái
Let go, not
ก็ทั้งตัว สละ
tâm
grasping and not
เอง
thì xả ly không cái xả ly,
grasping. Give up
ก็ไปด้วยกันกับทุกอนูโลกธาตุไปด้วยกันกับทุก
everything with every
สิ่งทุกอย่าง
mọi thứ
world and the samsara.
đi cùng nhau với mọi thứ.
มันจะได้หมดทั้งโลกุตระหมดทั้ง โลกิยะ
Hết cả cái xuất thế gian, hết cả cái
And that is the end of both worldly Dharma and transcendent Dharma.
pháp thế gian.
โลกุตระโลกิยะมันก็มาจากพวก
Pháp xuất thế gian, pháp thế gian
เอาพวกไม่เอานี่แหละ พวกหนึ่งก็ไม่เอา
thì nó đến từ lấy
Kinds of Dharma come from grasping,
พวกหนึ่งก็ เอา
cái mình không lấy, một nhóm thì lấy.
not grasping.
นี่ก็สลายหมดลูก ทั้งตัวเอาตัวไม่
Lấy cả hết,
เอาก็ไม่
cả cái lấy cả cái không lấy,
เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
không lấy cả lấy cả không lấy.
By not grasping both.
หมดทั้งโลกิยะหมดทั้งโลกุตระ
Hết cả pháp thế gian, hết cả pháp xuất thế gian.
Grasping both worldly Dharma and transcendent Dharma.
นิพพานนี่ไม่จัดว่าเป็น อะไรนิพพานเนี่ยไม่จัดว่าเป็นโลกุตระหรือ
Niết bàn nó không thuộc
โลกิยะ
Niết bàn nó không thuộc là pháp thế gian, nó không thuộc là pháp xuất thế gian.
Worldly or transcendent.
เปิดให้เต็มที่ไว้ลูก everything เต็มที่ไว้
Mở
แล้วก็เลยไปเลยดิไม่มีขอบเขต
không có giới hạn,
จะแค่อะไรแล้วแค่อะไรมันก็ตันอยู่แค่ตรงนั้นแหละ
giới hạn thì tắc nghẽn
แค่อะไรมันก็อึดอัดอยู่ แค่นั้นแหละ
giới hạn là cái gì cũng có
สภาวะทิ้ง สภาวะเอง
trạng thái bỏ đúng trạng thái,
Take your state, let go of that state.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้ง
bỏ một cái bỏ
Let go both let go and not let go.
ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่ เอ
Grasping
không lấy cả cái lấy cả cái
า
grasping and not grasping.
นั่นแหละ relax ทิ้งตัว relax เอง
thư giãn bỏ đi cái thư giãn,
Relax, let go of relax.
relax มันหมดมันกระทั่งตัว relax เองคลายมันก็หมดมันกระทั่งตัวคลายเอง
thư giãn của nó hết
แล้วหมดโลกิยะหมดโลกุตระไปสิ
giải tỏa nó bỏ hết cả thế gian, hết cả xuất thế gian,
Worldly and transcendent Dhamma.
หมดตัวหมดบาน
No more closing union.
hết nụ hết bè.
ก็ขยันหน่อยขยันไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาตัวขยันมันสลายตัวขยันเองตัวขยันก็ล้างตัวขยันเอง
Be diligent itself, be diligent itself.
ขยันหน่อยไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ย
Disengage, was engaged, and disengage.
ตัวขยันก็จบช่วยตัวขยันเอง
Be diligent and be diligent.
ตัวขยันที่มันจบในตัวขยัน
Be diligent
ขยันหน่อยขยันไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ยทุกอย่างลูก
Was engaged and
ตัวขยันที่มันจบกันในตัวขยันเองตัวขยันที่มันตรัสรู้กันในตัวขยันเอง
That is being diligent, that enlightened within itself.
ตัวขยันที่มันดับล้างกันในตัวขยันเองไปด้วยลูก
Extinguish itself.
ถ้าไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันแล้วมันจะไปเหลืออะไร
When disengage, was engaged, and disengage, there is nothing left.
มันจะไม่วนเวียน
Thế thì không luẩn quẩn,
มันจะไม่เป็นสังสารวัฏในจิตในอารมณ์ในความคิดความเห็นความหมาย
quan điểm,
Within the thought,
มันจะไม่เป็นสังสารวัฏในอินทรีย์ในอายตนะ
trong
ในสรรพสิ่งสรรพธาตุมันจะไม่วนเวียนด้วย
or all things.
ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันนั่นแหละมันจะได้จบเป็น
All
ยุติตัวยุติเป็นจบตัวจบเป็น
To end the end, know how to end
จะได้ไม่มัวแต่วนเวียน
Thế thì không còn ám ảnh.
No cycle, no circle.